คุณธรรมคือคุณค่าพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ และเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนามนุษย์ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ครบทุกมิติ นั่นคือการเป็นคนดี คนเก่ง และมีคุณภาพ ก็จะสามารถขับเคลื่อนโลก และผลักดันให้เกิดการพลิกโฉมประเทศ สร้างสังคมไทยปลอดการทุจริต และประพฤติมิชอบ สถาบันส่งเสริมความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน องค์การมหาชน หรือ สสปท.ตระหนักถึงความสำคัญของการส่งเสริมคุณธรรม เพื่อยกระดับคุณภาพของบุคลากร ให้เคารพศักดิ์ศรีและคุณค่าความเป็นมนุษย์ ส่งเสริมคนดี มีจิตบริการ และดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง โดยมีคุณธรรมและจริยธรรม เป็นพื้นฐาน ภายใต้องค์กรธรรมาภิบาล ประมวลจริยธรรม ที่ตั้งอยู่บนแนวคิดและทัศนคติเชิงบวก ในกรอบคุณธรรมจริยธรรม รวมถึงศีลธรรม เพื่อขับเคลื่อนองค์กรให้บรรลุเป้าหมาย และเจตนารมณ์ ตามหลักธรรมทางศาสนา หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง วิถีวัฒนธรรมไทย และคุณธรรม 5 ประการ ได้แก่ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู วิสัยทัศน์ด้านคุณธรรม ปลอดภัย ปลอดทุจริต เปี่ยมจิต คุณธรรม คุณธรรมด้านพอเพียง มีการกำหนดเป้าหมาย เพื่อรณรงค์และส่งเสริมการลดพลังงาน และใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ใส่ใจสิ่งแวดล้อม กิจกรรมที่ขับเคลื่อน เช่น การลดการใช้กระดาษ และรณรงค์การใช้กระดาษสองหน้า Reuse การประหยัดพลังงาน โดยการปิดไฟในเวลาพักกลางวัน และการใช้ซ้ำ นำกลับมาใช้ใหม่
รักโลก ลดใช้พลาสติก ทำง่ายๆ ด้วยสองมือเรา
คุณธรรมด้านวินัย มีการกำหนดเป้าหมายเพื่อยึดหลักการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย ระเบียบ และแนวทางการปฏิบัติขององค์กรอย่างเคร่งครัด เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมในการทำงานให้น่าอยู่และมีความปลอดภัย กิจกรรมที่ขับเคลื่อน เช่น การประกาศปฏิญญาส่งเสริมคุณธรรม และการประกาศเจตนารมณ์ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการล่วงละเมิดหรือคุกคามทางเพศในการทำงาน คุณธรรมด้านสุจริต มีการกำหนดเป้าหมายเพื่อปลูกจิตสำนึกและสร้างค่านิยมป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบ กิจกรรมที่ขับเคลื่อน เช่น กิจกรรมสร้างพื้นที่เรียนรู้เชิงคุณธรรม การอบรมเสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรม การป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อน การประกาศเจตนารมณ์นโยบาย ไม่รับของขวัญและของกำนัลทุกชนิดจากการปฏิบัติหน้าที่ และการยกย่องเชิดชูเกียรติ บุคลากรของสสปท.ที่เป็นต้นแบบ คนดี คนเก่ง คนคุณธรรม ของสสปท.คุณธรรมด้านจิตอาสา มีการกำหนดเป้าหมาย เพื่อส่งเสริมจิตอาสา เสียสละ ช่วยเหลือ แบ่งปัน และบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวม กิจกรรมที่ขับเคลื่อน เช่น การบริจาคโลหิต เติมเลือดในคลังให้กับผู้ป่วย และการจัดบูธ เล่นเกม แจกของรางวัลต่างๆ คุณธรรมด้านกตัญญู มีการกำหนดเป้าหมายเพื่อแสดงความจงรักภักดี และเทิดทูนต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และปฏิบัติธรรมนำสุข สืบสานวัฒนธรรมไทย กิจกรรมที่ขับเคลื่อน เช่น การร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ของสถาบันพระมหากษัตริย์ การร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา เช่น ฟังเทศน์ ตักบาตร และการสืบสานประเพณีไทย เช่นการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ในวันสงกรานต์ ผลสำเร็จเชิงปริมาณ จำนวนบุคลากรของสถาบันส่งเสริมความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน องค์การมหาชน หรือสสปท.ที่เข้าร่วมทำกิจกรรมทั้งสิ้น 57 คน จำนวนกิจกรรมที่ดำเนินการผ่านการประเมินองค์กรคุณธรรมประจำปี 2567 จำนวนทั้งสิ้น 63 กิจกรรม ผลสำเร็จเชิงคุณภาพ บุคลากรสสปท.มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นกว่า90%การพัฒนาต่อยอดความดี 1. ทบทวนโครงการและกิจกรรม กำหนดเป้าหมายความดีที่อยากทำและปัญหาที่อยากแก้ พร้อมจัดทำแผนการดำเนินการ 2. ขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ปฏิบัติจนเป็นกิจวัตร รวมถึงแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ส่งเสริมและยกย่องการทำความดี การให้คุณ ให้โทษ การรักษาคนดี และมีมาตรการรณรงค์ต่างๆ 3. เผยแพร่การทำความดี และการทำงานตามภารกิจบนพื้นฐานของความดี และคุณธรรมจริยธรรม ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น เว็บไซต์ของหน่วยงาน กลุ่มเครือข่าย Facebook และสื่อโซเชียลต่างๆ เพื่อขยายองค์ความดี และเชื่อมโยงไปสู่การทำเรื่องอื่นๆ ให้บุคคลภายนอกได้รับทราบ